นี่อันนี้ข้าวโพดที่แม่ปลูกจ้ะ
ค่ะ
ไหนเม็ดมันคะ อันนี้ของแม่ปลูก
เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้สองผักแล้วนะลูก
มันเป็นอย่างนี้สอง
เมื่อคืน <laughs> แม่ก็แปลกแม่เอาไปปิ้ง ไปจี ไปขางไผ่มันก็เป็นอย่างนี้แหละยาวๆอย่างนี้มันไม่ค่อยมีเมล็ดนะ แม่ทำไมในปลูกข้าวโพดเป็นแปลกๆ
แม่ยิ้มหรือเปล่าจ๊ะ ตอนแม่ปลูกแม่ต้องยิ้ม
โอ้เวลาอารมณ์ดีๆมาแม่ก็ยิ้ม
แม่ก็ยิ้ม <laughs> แม่เขาบอกว่าห้ามยิ้มเวลาปลูกข้าวโพดนี่ดูซะก่อน
เอ้ยคนก็ว่าอย่างนั้น
ดูของคุณวิไลปลูก
เอ๊ะมันไม่ได้
แม่ดูของคุณวิไลปลูก
ของกู <laughs>
<laughs> ของคุณแม่ปลูกมันเป็นแบบนี้นะคะ
แต่แม่นี่ แม่เห็นสองผักแล้วนะลูกยาวๆอย่างนี้แหละไม่ค่อยมีเมล็ด <laughs> มันเป็นอะไรนี่
อัศจรรย์แท้ๆ
ค่ะอัศจรรย์มันเป็นเองเอ๊ะจะยิ้มไม่ยิ้มมันก็ไม่สำคัญนะมันอัศจรรย์แบบไหนวะ มันออกหวยละมั้ง
กินข้าวนะคะ
สลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่ง หนึ่ง